นี่ครับ เจอพอดีเลยนะครับ ผมมาดักรอจนเจอนะครับ หลงทางก็หลงครับ เจอพอดีครับ เจอพอดี TE ภาพยนตร์นะครับ ผมวิ่งทางลัดมาฝั่งนี้แล้วก็ แต่มันมีสะพานฝั่งนู้น ผมเลยอ้อมไปฝั่งนู้น ก็เลย ผมมาถ่ายงานตรงนี้ ก็เลยวิ่งลัดไอ้คลองนี่มา
หน้ากากีตา
ก็ว่าวัดตะเภาบอก ฉายในวัดหรือฉายที่ไหน แต่ได้ยินเสียงฝั่งนู้นนะครับ เสียงอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ ผมก็วิ่งหาอยู่ ตอนนี้หาที่ลงนะครับ ว่าจะลงตรงไหนนะครับ จะลงตรงไหน TE ภาพยนตร์ก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงหน้าวัดตะเภาแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงตรงไหนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนบ้านไหนนี่
คนบ้านนี่แหละ <laughs> ผมมาถ่ายงานตรงนี้ กลับมาแล้ว ทีนี้คิดได้ว่า เออ TE ลงตรงนี้ ก็เลยวิ่งกลับมาคืน
เอ๊ะ จะถึงกันไปไหน
เกือบถึงปราสาทแล้วเมื่อกี้น่ะ ผมมาถ่ายโคกสะอาดก็ตรงนี้เองนี่
ไม่มีเราเย็นอะไรแล้วไม่เด็ก
มันที่ผมวิ่งลัดตรงนี้เมื่อกี้ แต่อันนี้ก็เนี่ย นี่ อันนี้ออกได้นี่ เนี่ย เมื่อกี้นี่ไปเลย
น้องวงตัวนู้นเลยเนาะ
ไปออกแถวกาบกระบือ
มาจับ GPS โอ้
อ๋อ ก็ทางเดียวกันนั่นแหละ <laughs> อันนี้ทีมงานของ โอ้โห ผมไม่ได้มองเลย มัวแต่คุย ผมล้างหน้าเมื่อกี้เองนี่ <laughs> ทีมงาน TE ก็มาถึงแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคน ก็เป็นอาชีพของผมครับ <laughs> อาชีพของด้วย เต้าหยไหม มาไทยที่อาระบากอ หรือเขาเรียกว่ากาบกระบือ เต้าละห้ามดอลเออ ขึ้นเคยแต่ที่เราแต่ลังลอบผมวิ่ง <laughs> แต่เวียมันชงายแบบประมาณ 9 กิโลมั้ง จากตรงนู้นมานี่ครับ ไม่เนี่ย
นี่หนัง
ได้เกี่ยวชายนะเวิร์ดหรือชายตรอ
ฮะ เดียว
แต่ฝั่งนู้นได้ยินเสียงเครื่องเสียงตึ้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 งอยู่ฝั่งนู้น
น้องวัดรู้ไหม น้องวัด น้องวัด
อันนั้นวัดมะเมียง นี่วัดตะเภา ก็เห็นขึ้นพวกงานว่าวัดตะเภาเนาะ เออ ก็ต้องรอดูเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวสักครู่ จะได้ลง ผมลัดสะพานมาเมื่อกี้ สริวได้เคลียร์ไหม ใครตื้อลิก ใครตื้อระตัด นี่มาลัดสะพานมาตื้อทมนี่ไหม ข้ามมาตรงแถวเขาเรียกอะไรนะ กาบกระบือ มาถ่ายสาวๆ ทีนี้มีแต่เด็กนักเรียน ผมเลย <laughs> ถ่ายแป๊บเดียว <laughs> เครไม่ชอบเรียน เอ๊ะ ชอบเรียนไง เรียนทุ่มปัญหา นักเรียนขนาดโตขนาดไหน ชั้นไหน ม.5 ม.6 ใช่ไหม บีดกุกเรน <laughs> ทีมงานก็มาถึงนะครับ ก็กำลังรอเจ้าภาพว่าจะให้ลงตรงไหนนะครับ โอ้ สงสัยที่ศาลานู่นมั้ง ศาลาไปตรงไปเลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปเคยเจออยู่ ต้องไปที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ อันนี้มารอ พอเห็นพวกงานอยู่ที่วัดตะเภานะครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวไปหาอีกที่หนึ่งนะครับ อาจจะเจ้าภาพอาจอยู่ทางโน้นนะครับ เดี๋ยวตามกันไป